สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์ทางนิ้วของพี่เล็กคาราบาวนะครับที่ใช้ในการโซโล่เพลงบัวลอยนะครับในท่อนขึ้นนะครับซึ่งผมดูมาจากงานคาราบาวนะครับ Road to สี่สิบ ปีคาราบาวครับซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่น้าเน็กนะครับสัมภาษณ์พี่เล็กคาราบาวนะครับในเทคนิคการใช้นิ้วดีดท่อนโซโล่เพลงบัวลอยนะครับพี่เล็กก็จะแบบใช้นิ้วดีดนะครับซูมชัดๆเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตแนบคลิปช่วงนั้นให้ดูนะครับ อาจจะเห็นนะครับว่าพี่เล็กเนี่ยจะใช้นิ้วชี้นะครับเกี่ยวปัดขึ้นปัดลงนะครับแล้วก็มีช่วยใช้นิ้วโป้งประคองด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูทางนิ้วที่ผมวิเคราะห์กันครับสำหรับทางนิ้วที่พี่เล็กจะเล่นนะครับพี่เล็กจะเล่นตำแหน่งเป็นออกเตปคู่แปดนะครับตรงนี้ครับ อีกรอบหนึ่งครับ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นตามพี่เล็กเลยก็คือแบบนิ้วนะครับวางปิกเลยนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ครับ โหจะมีเสียงรบกวนหน่อยๆนะครับผมบังคับยากจริงครับเพราะว่าเราแบบอย่างนี้ไงถ้าจับปิกแบบเราสามารถอุดได้นะครับผมอาจจะไม่ค่อยถนัดเราวิเคราะห์เลยคือพี่เล็กจะใช้วิธีการ นะครับลงขึ้นแล้วก็ถ้าประคองก็คืออย่างนี้ฮะ อะไรประมาณนี้ครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้เหมือนเราสามารถเติมโน้ตได้เพราะว่ารูปปกติจะเป็น ใช่ไหมครับ แต่ในคลิปเนี่ยพี่เล็กจะเติม Hammer on Pull off ลงไปนะครับอ่ะมานิ้วปกติอีกรอบหนึ่ง เนี่ยผมยังเล่นมีเสียงรบกวนอยู่เลยอ่ะ <laughs> ผมยังไม่ชินเลยครับทุกคนลองเล่นดูก็ได้นะในรูปแบบการดีดแบบพี่เล็กนะครับ เออแต่ว่ามีบางช็อตผมเห็นพี่เล็กใช้นิ้วโป้งดีดก็มีนะ อย่างเงี้ยครับ โอ้โหผมท่าทางจะไม่รอดแล้วครับทุกคน เสียงรบกวนออกแบบพึบๆเลยอะ เนี่ย อันนี้พยายามแบบบล็อกกันสุดๆมือซ้ายมือขวาช่วยกันนะครับ อ๋อผมรู้วิธีการบล็อกแล้ว คือฝ่ามือเราต้องนิ่งนะครับอันนี้เพิ่งหาเจอไม่เป็นไรไม่ต้องอัดใหม่ละก็เลียวๆไปเลยนะครับคลิปนี้ แรกๆก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยเนี่ยฝ่ามือตรงนี้จะต้องปิดนะครับ อ่ามันจะได้ไม่มีเสียงรบกวน ต้องบล็อก ส่วนมือซ้ายก็ยังคงทำหน้าที่นะครับมือซ้ายต้องบล็อกล่างๆให้ดีมากเพราะอย่างผมดีดนิ้วนิ้วไปเนี่ยมันจะโดนแทบหมดเลย โดนแทบทุกสายเลยนะครับ ในสายแบบสายสี่ลงไปเหมือนกับว่าเล็บผมเนี่ยโดนหมดเลย เพราะฉะนั้นนิ้วนะครับจะต้องปิดถ้าเรากดแค่นิ้วเดียวโน้ตเดียวมันจะเป็น โอ้โหเรียบร้อยเลยครับเสียงฟังไม่รู้เรื่องเลยครับเพราะฉะนั้นต้องปิด ให้ออกโน้ตเดียว อ่าเดี๋ยวลองเล่นเร็วๆอีกรอบหนึ่ง โอ้โหแบบสุดพลังเลยครับลองฝึกซ้อมดูครับอันนี้ก็เป็นแบบวิธีการดีดแบบพี่เล็กคาราบาวนะครับเนี่ยใช้นิ้วเกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงนะครับและนี่ก็คือเป็นบทวิเคราะห์ของผมนะครับเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยชื่นชอบพี่เล็กคาราบาวอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะได้ประโยชน์กับทุกๆคนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ